ผมเห็นผมเข้าใจ ในปัญหา ที่สื่อ มาจากแววตาประชาชน เป็นดีกา น้ำตาเปื้อนมามากล้น สื่อถึงความจน ท่วมท้นในแผ่นดินนี้ ผมเดินเข้าไป ในนามสส รับคำตัดพ้อต่อปัญหาที่มี แหล่งน้ำขาดแคลนถนนรถแล่นไม่ดี ข้าวหวังปีนี้ ราคาไม่ดีเลยหนอ ลูกตกงานทางบ้านเงินไม่พอจ่าย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสำลีรักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยวันนี้นะครับผมมาลงพื้นที่ เพื่อดูเส้นทางนะครับที่พี่น้องนะครับ สัญจรไปมาบริเวณนี้นะครับมีปัญหามากนะครับ ส่วนมีปัญหายังไงขอให้คนในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้นำ หมู่บ้านแถวๆนี้นะครับได้เรียนให้ทาง พี่น้องได้ทราบครับเรียนครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายสมศักดิ์แฝงศรีพลเป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านดงน้อยหมู่สี่ ที่สัญจรไปมาอยู่ในขณะนี้ก็คือความลำบากของพี่น้องของเรา
เส้นทาง ครับ
ถนนเส้นนี้ครับเป็น มันจะเป็นแยกออกไปสามหมู่บ้าน
ครับ
ระหว่างบ้านร่วมใจหนึ่งกับ บ้านดอนบม
ตามตามตาม
เชื่อมต่อกันแล้วก็บ้านนนเพก
ตาม ครับครับ
แล้วก็ดงน้อยหมู่สี่
ครับ
ร่วมกันใช้ถนนเส้นนี้ร่วมกันซึ่งประชากรก็
ครับ ครับ
ใช้เยอะเพราะเด็กนักเรียนก็สัญจรไปมา
ครับ ครับ
ที่จะมาเรียนโรงเรียนเด็กเล็กของศูนย์ตำบลแวงน่างของเรา
ครับ ครับครับ
ก็ซึ่งถ้าหน้าฝนอย่างนี้ก็ลำบากครับ
ลำบากครับ
เพราะว่าถนน อย่างเงี้ยก็ป่าป่าครับป่าก็รก
ยาว ยาวยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ความยาวของมันก็ประมาณสองกิโลเมตร
อ่าสองกิโลเนาะ
ประมาณสองกิโลเมตรครับ
ครับครับครับ
คือตรงนี้ก็ต้องการให้มาแก้ไขให้ดำเนินการ
มามาทำทำทำถนนให้ใหม่
ครับผม
แล้วก็ตัดต้นไม้ให้ให้กว้างขวางให้ให้ให้นั้นขึ้นครับ
ครับครับให้ให้มันกว้างขวางขึ้นกว่าเดิม
ครับครับ
ซึ่งการสัญจรมาไปมาก็จะสะดวก
เอาเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตรงที่มีปัญหาตรงไหนบ้างยาวเท่าไหร่ อันนี้นะครับผมก็จะทำหน้าที่นะอย่างเต็มที่
ครับผม ครับ
เพื่อเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ให้มาดูแลให้มาช่วยเหลืออ่ะเราไปดูทางนู้นต่อครับครับ
ครับ
ครับ อยากซับน้ำตาประชาไม่ให้หยดไหล จะทำอย่างไร นายกไทยช่วยตอบที ช่วยหน่อยได้ไหมนายกไทยช่วยที ครับตรงจุดนี้นะครับคือจุดที่มีปัญหาแล้วก็อีกหลายๆจุดนะครับนี้คือ ขนาดฝนเนี่ยยังไม่ลงมากเท่าไหร่นะครับถ้าหน้าฝนฝนลงมากกว่านี้เป็นไงครับแถวๆนี้ จะเดิน
สัญจรไม่ได้เลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกๆหลานๆที่เราจะเดินทางไปเรียนหนังสือค่ะไปยากลำบากมากค่ะเนาะท่านผู้ใหญ่เนาะ
เออ ครับ ครับ นี่นะครับอ่ะ
ครับ
นี่นะครับเอามือมือชี้ด้วยกันเนี่ยนะครับนี่เนี่ย มันมันจะเป็นหลุมนี่ท่านท่านคุณครูนี่ท่านจะเที่ยวนี้ประจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ลำบากมากเลยใช่ไหมครับ
นู่นครับนู่น
อ่า น้ำน้ำจะขังเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับอ่านี่นี่คือหน้าถ้าถ้าถ้าหน้าฝนลงเยอะๆมันจะมากกว่านี้นะครับ อ่าแล้วก็
น่ากลัวมาก
อ่า ครับมีหลายจุดใช่ไหมครับอ่ามีหลายจุดไม่ใช่เฉพาะจุดนี้จะมีปัญหา อ่าเออตลอดสายนะครับ อ่า เอาแค่นี้นะครับ ครับเอาแค่นี้แหละครับเอาทุกคนครับ ครับครับครับ
ครับครับครับ ครับในนาม ราษฎรหมู่ที่สี่บ้านดงน้อยนะครับตำบลแวงน่างอำเภอเมืองจังหวัดสารคามวันนี้ได้ต้อนรับท่านสสสำลีรักสุธีพร้อมด้วยคณะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ท่านสสสำลีรักสุธีนั้นเป็นสสที่ติดดิน ช่วยเหลือประชาชนประชาชนมีความเดือดร้อนท่านจะ ไปช่วยทุกที่นะครับถือว่าเป็นสสที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับเพราะว่าไม่เคยมีสสท่านใดที่ลงมาดูดูแลประชาชนที่ถึงที่ดูแลทุกสุขของประชาชนอย่างเต็มที่เหมือนท่านสสสำลีในวันนี้นะครับพวกผมในนามหมู่บ้านนะครับทั้งสามหมู่บ้านที่ใช้ถนนเส้นนี้ ต้องขอฝากท่านนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีพลังนะครับที่จะนำเรื่อง ทุกข์ยากของประชาชนในในในการสัญจรไปมาในจุดนี้เข้าไปสู่ แหล่งงบประมาณ
ครับ
นะครับท่านเป็นผู้มีพลังนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับพวกกับผมนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งในโอกาสนี้
ครับคร
ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ับทุกคนครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับครับครับ หยดไหล จะทำอย่างไร นายกไทยช่วยตอบที ช่วยหน่อยได้ไหมนายกไทยช่วยที ลูกตกงานทางบ้าน